ตอนนี้ก็ฝากคือเธอไปก่อน
อ่าคือเธอก็กำลังมาแรง
ใช่ คือเธอกำลังมาแรงเลยตอนนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ปมของก้าวกล้ากำลังเริ่มเปิดเผย
ใช่ครับ
เออเป็นไงคะ
ตอนถ่ายเหรอครับ ตอนถ่ายก็หนักมากครับเพราะว่าก้าวกล้านี่ถือว่าเป็น character ที่โหดมากๆสำหรับโออะไรเงี้ยครับแล้วก็ ช่วงระยะเวลาของชีวิตของก้าวกล้ามันยาวนานนะกว่าจะเล่ากว่าจะอะไรมามันก็ค่อนข้างยากแล้วก็เป็นชีวิตที่หนักมากๆแล้วก็ตอนถ่ายก็โอ้โหโหดมากครับ
จริงๆโอ้ถามพี่แอนเลยนิดหนึ่งว่าทำไมมันต้องจริงทุกอย่างเลยขนาด ขึ้นต้องขึ้นไอ้นะ
ปีน
ราวไม้ไม้ไผ่เองปีนเองไม่ต้องใช้
ครับ
stand-in ทำไมมันต้องจริงทุกอย่างขนาดนั้นนะ
หรือเรา
ผมก็ไม่เข้าใจพี่แอนเหมือนกันแต่ผมก็รู้นะครับว่าลึกๆพี่แอนอยากให้ผลงานแล้วก็งานของเราออกมาสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยซึ่ง ตอนเราทำเราก็ท้อแหละครับแต่พอเราไปดูพอเราได้มาดูละครเราจริงๆเราก็รู้สึกหายเหนื่อยรู้สึกว่าเราที่ทำไปมันก็คุ้มค่าที่เราสู้กันมา
คือเข้าใจว่าทำไมพี่แอนถึงให้เล่นเอง
ใช่ครับเพราะว่าบางอย่างมันไม่ได้ถ้า stand in อย่างเดียวมันก็อารมณ์มันไม่ได้เลย
อยาก
นอกจากขึ้นนั่งร้านแล้วมันมีฉากไหนที่มันรู้สึกว่า มันเหนื่อยมากมันต้องแบบเพราะมันมีทั้งลงน้ำปีนเขา
ที่มันดูโหดหรือเสี่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากครับตกทะเลผมตกทั้งทะเลตก
อยู่กลางแจ้ง
อันนี้ที่ตกเรือนั่นคือตกจริง
เขา โอ้ยไม่รู้ถึงหรือยังแต่มีตกทะเลไปแล้วตกทะเลนี่ก็ต้องตกจริงๆอะไรเงี้ยครับซึ่ง
มาถึงแล้ว ใช่ใช่ เออมันสูงไหมอ่ะจากเรือ
ไอตอนทิ้งตัวก็น่ากลัวมากครับแต่ว่าพอว่ายอยู่ในทะเลมันตกใจเพราะว่าเราตกแล้วเรือก็แยกออกจากเราไปเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ใช่คนว่ายน้ำแข็ง
เออ ตกกี่รอบ
ตก2 รอบได้ครับ
เขาทำประกันให้เราไหม
มีประกันครับมีประกัน
แต่ว่าหลังจากนี้มันจะมีฉากที่มันต้องทุ่มตัวทุ่มสุดตัวกว่านั้นอีกเหรอ
มีครับมีอีกเยอะเลยครับเพราะว่าโอ้โหต้องทั้งฉากปะทะคารมกับ
เออ
นางเอกกับพ่อนางเอกด้วยแล้วก็ไหนจะ ใช่ครับประมาณนี้
เออคือเรียกว่าสุดในทุกทางของโอ้เลยเรื่องเนี้ย
สุดในทุกทางครับ ผมยาวสุด
อืม
โหดสุด character เยอะสุด
อืม
drama เยอะที่สุด
love scene เยอะสุด
love scene เยอะมากที่สุด
เออก็คือดีที่สุดแต่ก็เป็น
ใช่
โอเคค่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณครับ
ะ